ครับผมวันนี้ก็จะพาชมชุด1คน1ครับผมสำหรับเปิดปีใหม่ปีนี้ครับปีนี้ผมก็ทำให้ 2 สไตล์ 2 แบบครับแต่ราคาก็ถือว่าห่างกันไม่เยอะครับอย่างฝั่งนี้ครับ 13,500 ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับขยับมาฝั่งนี้ครับชุดนี้ท็อป 10 ขายดีครับผมครับ 14,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับทีนี้จะพามาเจาะลึกว่า 2 ชุดนี้มันต่างกันสไตล์ไหนครับไป นี่ครับฝั่งนี้ครับเขาเรียกว่าตู้เบส Martin ครับผมครับดูครับ Martin กับ Turbo ถือว่าด้วยขนาดก็แตกต่างกันแล้วนะครับผมครับแต่ Martin ข้อดีคือสามารถยกพกพาง่ายครับคนเดียวก็สามารถยกได้ครับตัวนี้ครับผมครับตัวนี้ ยังไงก็ต้อง2คนครับคนเดียวถือว่าหนักมากครับผมครับสำหรับ Martin ครับ Martin แตกต่าง Turbo ยังไงครับ Martin เสียงก็ออกสไตล์แบบรวมๆเพลงลูกทุ่งเบสลึกๆเบสลากๆยกให้เขาเลยครับสำหรับ Martin ครับผมครับแต่ Turbo ยอมรับว่าดุดันจริงดังจริงครับผมครับแต่ดังเฉพาะเล่นสุดแบบตึกๆเนี่ยยกให้เขาครับแต่พวกเบสมือเปิดลูกทุ่งก็จะตายตัวนี้ถือว่าเยอะมากพอสมควรสำหรับตู้ Turbo ครับแล้วก็เสียงกลางครับเสียงกลางผมก็มีให้2รุ่นครับผมครับอันนี้ก็รุ่นใหม่ล่าสุดของเราครับผมครับตัวเนี้ยจะต่างกับตัว AB-12 ยังไงครับตัวเนี้ยเป็นตัว horn load ครับผม horn load ด้วยแล้วก็แหลมเล็กด้วยแล้วก็ลำโพงก็เป็นรุ่นใหม่คล้ายนี้ด้วยครับผมครับโทนเสียงตัวเนี้ยก็จะออกกลมกลืนกับตัวนี้ครับเอาง่ายๆฟังแล้วดูละมุนกว่าแล้วก็พุ่งกว่าครับผมครับทีนี้ฝั่งนี้ล่ะ AB-12 ล่ะ AB-12 เขาก็ดีทางด้านในการในทางวงกลมจะดีมากเพราะว่าเขาเป็นตู้หน้าเปิดครับแล้วก็ได้แหลมตัวใหญ่ไปด้วยสำหรับตัวนี้ครับเห็นไหมครับ2ตัวนี้ก็ถือว่าแตกต่างกันนิดหน่อยฝั่งเนี้ย 13,500 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านฝั่งเนี้ยชุดท็อป 10 14,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านแล้ว2ชุดนี้จบนะครับซื้อแล้วคือจบเลยเพราะว่า1ครับเราก็ได้เบส18 นิ้วไปถึง2ตัวแล้วกลาง2นิ้วไป2ตัวแล้วครับผมครับในอนาคตเราก็สามารถซื้อตัวนี้เพิ่มตัวนี้เพิ่มเป็น2 2ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ซื้อ Turbo เพิ่มอีก1ใบแล้วก็กลางเพิ่มอีก1ใบก็ได้เหมือนกันครับแล้วใครที่มีชุดนี้อยู่แล้วครับเนี่ยครับเนี่ยชุดนี้อยู่แล้วครับใครอยากได้ตู้เพิ่มอีกแค่ 9,900 บาทเท่านั้นเบส1กลาง1พร้อมด้วยสายพ่วงก็สามารถต่อเข้า power mix ดังได้เลยเหมือนกันครับผมสำหรับชุดนี้ครับผมครับทีนี้ตู้ผ่านไปครับมาดู power mix ทำไมผมถึงเลือก power mix ให้เพราะว่า ต้องเข้าใจนะครับผมสำหรับคนที่ชอบร้องเพลงเนี่ยจะเล่นเครื่องเสียงให้เป็น power mix ตัวนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันครบไม่ว่าเป็นฟังก์ชัน EQ เห็นไหมครับ EQ ก็สามารถทำเป็น cross ได้เลยครับข้างหนึ่งเบสเป็นกลางได้เลยครับผมครับฟังก์ชันเอฟเฟกใครชอบร้องเพลงครับเด็ดเลยตัวนี้เอฟเฟกแบบหวานๆเลยนะครับผมฟังก์ชันบลูทูธก็มีให้ด้วยเปิดเพลงแบบไร้สายไม่ต้องมาจับ mix สามารถเปลี่ยนเพลงที่โทรศัพท์ได้เลยครับผมครับ
อ้ายเคยมีความฝันที่อาจไกลเกินตัว แต่หัวใจอ้ายก็ยังห่าวใส เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเฮ็ดได้ จับมืออ้ายแล้วย่างไปนำกัน อ้ายเคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่แต่เงินเดือนก็แค่หลักพัน ฝันว่าอยากสิไปเบิ่งเอกซาวด์สักวัน พอได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ
เป็น 2 ชุดที่ตอบโจทย์กับคนหลายคนครับ คือคนแต่ละคนครับจะชอบไม่เหมือนกันครับ อย่างฝั่งเนี้ยก็ใครที่ชอบแนวนุ่มลึกแนวฟังสบาย ผมแนะนำเลยฝั่งนี้ครับ 13,500 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับ ฝั่งเนี้ยใครที่ชอบบทเพลงแนวเล่นสุด แนวตึกๆ แนวรถแห่ก็ฝั่งนี้ครับถือว่าตอบโจทย์หนึ่งฝั่ง 14,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับ โอเคครับ ฝากไว้ 2 รุ่น 2 ราคาครับผมขอบคุณครับผม